สวัสดีนะคะครู Puli นะคะครู Puli อยากจะบอกว่าเราต้องมีเป้าหมายนะคะ เป้าหมายในการใช้ชีวิต เป้าหมายในการทำงาน หรือเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายมันมีหลายอย่างเนาะเป้าหมายที่เป็นตัวเงิน เป้าหมายที่เป็นความสำเร็จนะเป็นระดับของความสำเร็จ หรือเป้าหมายที่อยู่ในจิตใจเรา หมายความว่าถ้าเราทำสำเร็จทุกอย่างแล้ว สิ่งที่เราอยากจะเป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เราสำเร็จหรือว่าเราทำแล้วมันครบถ้วนแล้วอ่ะก็คือเราต้องเผื่อแผ่นะคะ มีการตอบแทนให้กับสังคมเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทุนการศึกษา การช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์นะคะ การบริจาคให้กับมูลนิธิ หรือเป็นการตอบแทนอาจจะไปร่วมทำกิจกรรม มันเป็นการตอบแทนให้กับสังคมนะคะ เป็นการย้อนกลับนะ มันเป็นอีกระดับหนึ่งที่สูงขึ้นนะคะ หมายความว่าเรามีจิตใจดีแล้วก็พร้อมที่จะเผื่อแผ่ เพราะฉะนั้นถ้าความสำเร็จทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราจะให้ตรงนั้นมันเป็นความสุขในชีวิต มันเป็นความอิ่มเอมใจที่เราได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำจนกระทั่งสำเร็จนะคะ มีเงินทองมากมาย มีรายได้เข้ามามากมาย เขาก็จะมีโอกาสในการที่จะแบ่งปัน ในโอกาสที่จะแบ่งปัน ในโอกาสที่จะเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในระดับที่เรายังมีไม่มากพอ หรือเราไม่มีพอที่จะแบ่งปันแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำตรงนี้นะคะ มันเป็นบุญกุศล เป็นความรู้สึกทางใจ เป็นความสุข เป็นสิ่งที่อยู่ในเป็นความสุขทางใจของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่เราทำมีรายได้เข้ามาต่างๆนะคะในช่องทางต่างๆ มากมายเราก็จะมีโอกาสที่จะแบ่งปัน หรือทำอะไรมากมายในสิ่งที่เราอยากทำนี่คือรายรับที่จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเราทำเพื่อที่เราจะได้ให้คนอื่น และแบ่งปันให้คนอื่นจะทำให้สังคมน่าอยู่นะคะ